สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ ผู้การบอยชาโคนะครับ อยู่ที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัวรถที่เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งหรือรถครอบครัวนั่นเอง กับเจ้าตัว Everest ที่เป็นตัวท็อปนะครับ ด้านหลังนี่เลยครับว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ชุดแต่งพิเศษสุดๆนะครับ โอเค มาดูกันนะครับกับเจ้าตัว Everest ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ตัวนี้สีขาวมุกเราต้องเพิ่มเงินนะ เพิ่มเงินอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาทนะครับ เรามาดูชุดแต่งกันนะครับ วันนี้เราจะไม่พูดสเปคเยอะนะครับ เพราะว่าจะให้มาดูในเรื่องของชุดแต่งนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ก็แน่นอนนะครับ เจ้าตัว สี่คูณสี่ ของเรานะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าแบบอัจฉริยะ ปรับสูงต่ำอัจฉริยะนะครับ จะมีลูกแก้ว สอง ลูกแบบนี้นะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปนั่งปรับเปิดปิดไฟหน้าเวลาขับรถยามค่ำคืนนะ ไล่มาที่กระจังหน้าต่อเลยครับ กระจังหน้านะครับ ที่ลูกค้าเห็นตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ ทรงแรปเตอร์นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือคำว่า Front F O R D แบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟสิวด้านบนนะครับ สาม จุดนะครับ ไฟสิวด้านบนก็จะเป็นสีส้มนะ แบบนี้นะครับ มาตอนที่ชุดแต่งของเราเลยด้านล่างนะครับ เป็นสเกิร์ตนะครับ จะเรียกว่าชุดแต่งสเกิร์ต EXPERIENCE X ครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งพิเศษนะครับ สังเกตไหมครับ สีตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงาตัวนี้ก็จะทำให้ตัดกับเจ้าตัวสีขาวที่เป็นขาวมุกได้ดีเลยนะครับ พร้อมกับไฟหน้าที่ยังคงเดิมนะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ถอดกันชนออกนะครับ เราจะครอบติดไปเลยนะครับ เพราะมันเป็นตัวชุดสเกิร์ต เราจะไม่ได้ถอดกันชนหน้าของลูกค้าออกนะครับ ไฟตัดหมอกเราก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ กรอบโครเมียมของไฟตัดหมอกเราก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ ให้มาดูลิ้นด้านล่างนะครับ ลิ้นด้านล่างค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็จะเป็นดำเงาแบบนี้ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับ ตัวหูลากจูงนะครับ ก็ยังเว้าให้อยู่นะครับ สองข้างแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อที่ด้านข้างนะครับ มาที่ฝากระโปรงก่อนตัวที่ฝากระโปรงก็จะมีตัวหนังสือ Everest นะครับ ที่ตัดสีแดงนะครับ มันเป็นสไตล์ของตัวเจ้าตัวชุดสเกิร์ต EXPERIENCE X ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัดแดงนิดนึงนะครับ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มาต่อที่คิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อแบบดำเงานะครับ ประมาณสี่นะครับ สามถึงสี่ นิ้วตัวนี้นะครับ ก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นปีกนกอิสระสองชั้นนะครับ พร้อมกับเหล็กคอยสปริงนะครับ แล้วก็กันโคลงให้เราด้วยนะ มาต่อที่แม็กยางนะครับ ตัวแม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ ขนาดอ่าขนาดยางอ่ะดูขนาดยางเป็นยางของโอตานินะ เป็น เอ ที On Terrain นะครับ ขนาดยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ล้นออกออกมากเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับ ยังชอบความนุ่มนวลอยู่ แต่ถามว่าจะไม่นุ่มเท่ากับตัวยางเดิมนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น เอ ที นะ On Terrain ก็จะกระด้างนิดๆนะครับ แต่ได้ความดุดันขึ้นมาเพราะลายดอกยางค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ต่อที่แก้มข้างนะครับดูแก้มด้านข้างด้านบนบ้างแก้มด้านข้างด้านบนตรงเหนือซุ้มล้อตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับชิ้นงานนะครับที่เดินขึ้นมาเป็นตัวแผ่นอะคริลิกตัวนี้ขึ้นมาที่มีคำว่า Everest เห็นไหม แล้วจะมีตัดขอบสีแดงให้ด้วยนะครับเพราะเป็นสไตล์ของชุดแต่งตัวนี้นะครับเพราะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มาที่ขอบประตูนะครับไล่ตรงชายประตูไปเลยก็จะมีแผ่นอะคริลิกนะครับ แผ่นอะคริลิกนะครับพร้อมสเกิร์ตนะครับตัวนี้ ยาวมาถึงประตูด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พิเศษขึ้นมานะครับคันนี้บอยได้มีการสั่งทำ wrap สติกเกอร์ขึ้นคันนะครับที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมจะ wrap ให้ถึงตัวกระจกด้วยนะอันนี้เราจะไม่ได้ถอดทำสีนะครับเราจะ wrap นะครับ ข้อดีของ wrap ก็คือเวลาเราลอกนะครับจะมีสีเดิมอยู่นะ wrap ถึงราวหลังคาด้านบนด้วยจริงๆราวหลังคาด้านบนนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่นี้เรา wrap ให้เพื่อให้รับกับเจ้าตัว wrap หลังคาของเรานะครับ โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งกับเจ้าตัวสเกิร์ตตัวนี้เราจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ จะมีมาให้นะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามที่อยู่ด้านบนให้นะครับตัวสปอยเลอร์นี่ก็ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวดูดูหรูหรามากนะฮะพร้อมกับ สีที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ถัดมาที่คาดเอวกันบ้างนะครับตัวคาดเอวนะครับให้ดูไฟท้ายก่อนเจ้าเจ้าตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Full Option นะนะ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็สวยงามนะครับลูกค้าเห็นเจ้าตัว คาดเอวไหมตัวนี้ก็จะมี แอล อี ดี เส้นยาวๆแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับมันจะเป็นชุดนะครับสเกิร์ตนะครับครอบขึ้นมาด้านบนนะลูกค้าบางท่านคิดว่าเราจะถอดหรืออะไรเจ้าตัวคาดเอวของเดิมเราไม่ได้ถอดนะครับเราครอบชุดสเกิร์ตตัวนี้ครอบลงไปนะครับเพราะตัวชุดสเกิร์ตตัวนี้จะติดมากับไฟเลยนะครับ ทำให้เราไม่ต้องถอดของเดิมนะครับ ต่อมาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดท่อคู่นะเห็นไหมสเกิร์ตนะครับดำเงาท่อคู่ยาวมาเลยนะครับ ตัวนี้ EXPERIENCE นะครับ ตัวนี้เป็นท่อหลอกนะเป็นติดท่อหลอกนะครับจะไม่ใช่ เสียงท่อจริงนะครับ ก็เป็นดำเงาเหมือนกันนะครับ พร้อมกับอ่าเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีเจ้าตัวนี่แปะกันรอยนะครับด้านบนสเกิร์ตกันรอย โดยรวมแล้วครับตัวชิ้นที่งานที่เราติดไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามชิ้นนะกับเจ้าตัว EXPERIENCE ตัวนี้นะครับ ถามว่าชุดตัวนี้แพงไหมก็ค่อนข้างอยู่ในระดับหนึ่งตอนนี้ก็เป็นชุดที่แพงที่สุดแล้วของเจ้าตัว Everest นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ชุดนี้หรือแต่งเป็นแนวทางแบบนี้หรืออยากจะได้ออกจากเป็นโชว์รูมแบบนี้กับบอยแบบนี้ก็ลอง มาหาบอยนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับบอยเป็นผู้จัดการทีมขายนะถ้าอยากได้ของแถมแบบนี้นะครับแล้วก็อยากได้โปรโมชั่นที่ดีๆนะครับลองติดต่อมาหาบอยดูนะครับเดี๋ยวบอยจะแปะและ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ